โอ้ ควันขนาดนั้น คนเยอะไปหน่อย ดีครับ วันนี้จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ มันฮ้อนได้ตีละ น่ากินมาก
Wow.
ไฟแดง ทอดหอย ซีอิ๊วขาว โอเค แซ่บแน่นอนวันนี้ กลิ่นหอมเลย แซ่บเลยงานนี้ ผัดผักบุ้งไฟแดง เรียบร้อยนะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดง สูตรจังฟิต เรียบร้อยนะครับ แซ่บเลยงั้น มาชิมกันนะครับ ว่าจะแซ่บก็ แซ่บนะครับ